สวัสดีครับ โหวันนี้ผมมานั่งเห็นในเนี้ย อายุเท่าไหร่กันครับ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ โอ้โห18กันหมดเลยนะครับ ดูเด็กกันหมดเลยนะวันนี้ดีไหมครับวันนี้ งานสุดยอดนะครับ สินค้าก็สุดยอดแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ จะได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ของฟรีกลับบ้านไปทุกคนเลยนะครับ <laughs> ดีไหมครับ โอเคนะผมก็ขออนุญาตนะครับ วันนี้มีเวลาให้พง20 นาทีนะครับ พงนับชื่อนิติพัฒน์ภูนินพัฒน์นะครับ ก็นะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ อันนี้3 ขวบนะครับ ในรูปกับตัวจริง ไหนดูดีกว่าครับ รูปใช่ไหมอ๋อตัวจริงใช่ไหมครับ ก็พงนะครับ3 ขวบเนี่ยก็ที่บ้านมีฐานะนะครับ แต่มีฐานะที่ยากจนนะครับ3 ขวบเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะเรายังต้องเช่าบ้านอยู่เลยนะครับ แต่คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นคนที่ขยันนะครับ ออกจากบ้านตี 4เนาะถึงบ้าน4 ทุ่มทุกวันนะครับ7 วันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคุณแม่สวยไหมครับ นะครับ ก็พงนะครับจบปวชนะครับที่เซนต์จอห์น5แยกลาดพร้าวนะครับใครเคยไปแถวนั้นบ้างครับ พงเรียนจบก็จะไปเดินที่มหาลัยเซ็นทรัลนะ <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่โรงเรียนนะไปเดินเซ็นทรัลนะก็เนี่ยครับ เขาบอกว่าโอกาสมักจะมาตอนที่เราไม่พร้อมนะครับพงนะครับก็เห็นคุณแม่เนาะทำงานหนักมากนะก็จนมีบ้านนะครับมีรถนะครับก็มีทุกอย่างเลยวันหนึ่งนะครับคุณแม่มาถามพงบอกว่าพงอยากไปต่างประเทศไหมครับ และพี่ๆคิดดูนะครับพงแบบเด็กอาชีวะนะครับวิ่งหลบระเบิดมาครับไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษนะไม่เคยออกต่างประเทศแล้วก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินนะครับแต่คุณแม่ถามอย่างนั้นคิดว่าพงจะไปไหมครับ ไปนะอย่างที่บอกว่าโอกาสมันจะมาตอนที่เราไม่พร้อมนะครับผมก็ไปเรียนนะอันนี้ก็อยู่ที่ซันฟานนะก็ไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่าอะไรที่เราไม่รู้ก็เรียนรู้ได้ จริงไหมครับจริงครับผมก็เนี่ยไปเรียนภาษาอันนี้ที่ LA นะครับพูดไม่เป็นเลยนะ snake snake fish fish นะครับก็ไปอยู่6 เดือนนะก็พอได้บ้างนะ yes no okay นะครับแล้วก็สิ่งที่พงไปเรียนนะพงไปเรียน audio engineer นะครับเขาเรียกว่า sound engineer นะครับก็ประมาณปีกว่าๆนะครับ แล้วก็กลับมานะพงก็กลับมาตอนปี 40 นะปี 40 เกิดอะไรขึ้นครับ ฟองสบู่แตกนะครับก็มาขอพี่คนนี้นะครับชื่อว่าพี่สุกี้นะมาทำงานนะที่ บริษัทเบเกอรี่มิวสิกใครรู้จักบ้างครับ ใครยกมือนี่รู้จักรู้อายุเลย 40 up แน่นอนนะครับนะบริษัทก็เจ๊งไปแล้วนะครับแต่ตอนที่พงเข้าไปทำงานนะครับก็พงเห็นอย่างหนึ่งเนาะว่าแบบมันเป็นอาชีพที่เรารักเนี่ยเราจบมาเราเพื่อสิ่งนี้นะครับแล้วก็เป็นไอดอลของเราทุกคนไม่ว่าเป็นพี่สุกี้เนาะพี่บอยพี่สมเกียรติพี่เอื้องนะครับ แต่พงเห็นนะครับว่ารุ่นพี่ของพงอ่ะที่ทำงานในที่นี้นะครับ5 ปีที่ทำงานก่อนหน้าพงนะครับก็มีชีวิตที่ไม่ดีนะครับ ต้องอยู่ในสตูดิโอนะตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับแล้วก็ไม่กลับบ้านนะครับ แล้วก็รุ่นพี่บางคนนะเมียมีชู้นะก็ไม่กลับบ้านนะผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมต้องมีชีวิตแบบนั้นอีกเปล่าวะในแบบในอีก5 ปีข้างหน้าผมคิดว่า มันก็เป็นงานที่เรารักนะครับแต่มันจะเป็นงานที่เลี้ยงชีวิตเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็นะช่วงนั้นนะชอบอ่านหนังสือนะก็ไปซื้อหนังสือตอนนั้นนะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Rich Dad Poor Dad นะใครเคยอ่านบ้างครับ หลายๆคนนะใครที่ไม่เคยอ่านผมคงแนะนำนะครับคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเขาแบ่งนะครับอาชีพนั้นในปัจจุบันนะเป็นคน4ประเภทนะประเภทแรกนะชื่อว่า employee หรือลูกจ้างนะก็คือคนที่รับข้าราชการนะเป็นพนักงานประจำนะครับไหนใครอยู่ในกลุ่มนี้บ้างครับ มีแล้วก็หลายๆคนนะครับเขาบอกว่าคนในกลุ่มนี้นะครับไม่รวยนะครับแล้วก็หยุดไม่ได้นะครับ หรือบางคนนะทำงานมาสักพักนึงนะครับแล้วก็เอาเงินที่เก็บมานะไปเปิดร้าน กาแฟบ้างร้านขายเสื้อผ้าบ้างนะครับ คนเหล่านี้นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะครับในใครอยู่ใน กลุ่มนี้บ้างครับ มี1คนนะ 2-3 คนนะครับเขาบอกว่าถึงรวยก็หยุดไม่ได้นะ แต่สิ่งที่พงเอะใจนะก็คือคนฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือของเพื่อนๆนะครับเขาบอกว่าเจ้าของธุรกิจนะเจ้าของธุรกิจมันคืออะไรนะมันต่างจากธุรกิจส่วนตัวยังไงนะผมเข้าไปอ่านนะว่าเจ้าของธุรกิจนะต้องเป็นธุรกิจที่มีระบบนะครับ หรือเป็นคนที่มีลิขสิทธิ์แต่งเพลงนะหรือระบบการตลาดแบบเครือข่ายนะพวกนี้สามารถที่จะรวยแล้วก็หยุดได้นะตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าระบบการตลาดแบบเครือข่ายมันคืออะไรนะแต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ investor นะครับคือชื่อมันเหมาะกับพงมากเลยนักลงทุนใช่ไหมครับคือตอนนั้นอ่ะไม่มีเงินหรอกนะคนที่เป็นนักลงทุนนะต้องมีเงินเนาะถึงเอาไปลงทุนในหุ้นนะในทองนะในคริปโตหรืออะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่ารวยมากแล้วก็หยุดได้นะตอนนั้นไม่มีตังค์นะทำไงรู้ไหมครับ ขอตังค์แม่ครับ <laughs> ขอตังค์แม่มาประมาณหลักล้านเนี่ยครับแล้วก็ไปลงนะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็ไปเล่นตอนขาลงนะก็เงินหายเกือบหมดนะครับ แล้วก็ไม่นานนะก็มาเจอนะมาเจอนางฟ้าของพงเองนะชื่อหลิงที่อยู่นี่ <laughs> ครับ คือพงนะครับหน้าตาไม่ดีนะครับแล้วก็เรียนไม่เก่งแต่พงมี passion อย่างหนึ่งคืออยากมีเมียครับ <laughs> อยากสร้างครอบครัวนะครับอยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะก็ พงเจอกับหลิงได้ประมาณสักปีหนึ่งนะก็ไปขอหลิงแต่งงานไอ้นี้ที่ซิมิลันนะครับก็ แต่งงานปุ๊บนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งก็ไปพาหลิงไปฮันนีมูนนะครับที่มาลดีฟนะครับอ๋อตอนแต่งงานเนี่ยนะครับพงมีกุศโลบายเนาะตอนที่ไปขอหลิงแต่งงานบอกว่าหลิง ถ้าแต่งงานกับพงนะเดี๋ยวพงพาเที่ยวรอบโลกพงมาชอบเที่ยวชอบถ่ายรูปเลยครับแต่เชื่อไหมครับว่าหลังจากกลับมาจากมาลดีฟฮันนีมูนเนี่ยครับก็ท้องใช่ไหมครับ พอหลังจากท้องแล้วยังไงใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยคนเขาบอกว่าแต่งงานมันจะ happy ending เนาะ แต่เรื่องจริงอ่ะมันไม่ใช่นะครับผมก็มีลูกคนแรกนะครับ แล้วก็คนที่สองนะครับ แล้วก็คนที่สามนะครับตามมาติดๆนะครับและผมก็ใช้เวลา10 ปีต่อมานะครับในการเลี้ยงลูกโดยที่ไม่ได้พาหลิงไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> นะครับ เนี่ยครับเราก็จะมีแบบเนี่ยเยอะแยะนะครับลูก3คนในที่นี้ใครมีลูกบ้างครับใครมีลูกเหมือนผมบ้างครับก็หลายๆคนนะครับน่ารักไหมครับ ครับแต่โตขึ้นมาครับจะรู้เลยนะครับว่าชีวิตอะมันมีค่านะครับค่าอะไรบ้างครับ ค่าเทอมโอ้โหหนักเลยอะ <laughs> อย่าพูดถึงค่าเทอมนี่เราเพิ่งจ่ายไปเองครับค่าไฟค่าน้ำค่าประกันค่าผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนเมียผ่อนลูกเนี่ยครับ จนวันหนึ่งนะครับเราทำงานหนักมากนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะมีความปลอดภัยของลูกนะมีช่วงหนึ่งที่ผมทำงานหนักนะครับก็เวลากลับมาบ้านก็จะเจอเนี่ยครับเจอลูกๆนะครับแล้วก็ผมไม่เคยเห็นลูกโตแนวตั้งอ่ะผมเห็นลูกโตในแนวนอนตลอดเลยนะครับใครเป็นเหมือนผมบ้างครับนะครับเรารู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าผมเคยคุยกับหลิงอ่ะหลิง เวลาเราไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือไปต่างประเทศน่ะเรานั่งเครื่องกันคนละลำได้ไหมนะเผื่อลำหลิงตกแล้วพงยังอยู่นะครับ <laughs> นะครับเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ คืออาชีพที่เราอยู่นะแต่ก่อนเนาะเราใช้แรงเวลานะครับแต่ถ้าเราเวลาหมดหรือแรงหมดครับเงินเราก็หายไปถูกไหมแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีอาชีพอะไรนะที่เราใช้แรงเวลานะไปสร้าง asset นะครับบางคนนะไปสร้างอพาร์ตเมนต์เนาะนะครับหรือไปลงทุนนะครับแล้วก็มีสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับสำหรับพงตอนนี้นะพงสร้างธุรกิจเครือข่ายนะครับก็คือเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคจำนวนมากนะครับตอนนี้เครือข่ายใต้พงมีอยู่ประมาณ 20,000 คนนะครับ 20,000 คนนะทุกเช้านะเขาทำอะไรไหมครับตื่นมาเขาล้างหน้า เขาสระผมนะครับเขาทาครีมนะครับอ่ะกินอาหารเสริมเนาะก่อนนอนเขาทำอะไรครับ ก็ล้างหน้านะครับ <laughs> ทาครีมนะกินอาหารเสริมนะแล้วสินค้าเนาะพวกนี้นะครับเป็นอุปโภคบริโภคนะครับใช้แล้วหมดไปใช่ไหมครับเขาก็ต้องซื้อซ้ำเนาะทุกครั้งที่เขาซื้อซ้ำนะครับก็จะมีรายได้นะเข้ากระเป๋าพงตลอดเวลาอย่างนี้ดีไหมครับ เพื่อนๆอยากได้แบบนี้ไหมครับ อยากได้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับพงเล่าให้ฟังนะวันหนึ่งนะครับมีน้องคนหนึ่งหนุ่มหน้ามนนะครับ มา add พงเป็นเพื่อนใน Instagram นะเขาใช้ชื่อว่า Stem Cell Jeunesse นะครับผมก็ Google เนาะไปหาว่าเอ๊ะ Stem Cell มันคืออะไร Jeunesse มันคืออะไรนะครับพอดีนะครับลูกคนที่2กับคนที่3ของพงนะครับเราฝาก Stem Cell นะไว้กับบริษัทไทย Stem Cell Line เนาะคือเวลาคลอดนะครับหมอจะถามก่อนว่าคุณจะเก็บเซลล์ของลูกไว้หรือเปล่านะถ้าเก็บนะครับก็จ่ายเงินไปประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็จะมีนางพยาบาลนะตัดรกของเด็กเนาะแล้วก็ไป freeze นะครับ ขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้คุณลิงด้วยนะครับ ตัวยั่วใจดีด้วยนะครับ แล้วสมมุติว่านะถ้าน้องครับโตขึ้นมานะเกิดมีภาวะอาจจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานนะสามารถที่จะเอาเซลล์ตรงนี้นะครับไปฉีดกลับเข้าตัวเด็กนะเขาเรียกว่าเซลล์ซ่อมเซลล์นะครับหรือเป็นเทคโนโลยีสเต็มเซลล์ในปัจจุบันนี้เองนะครับทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยเทคโนโลยีสเต็มเซลล์อ่ะนะครับมันจะมาแทนที่ในอุตสาหกรรมความงามนะทางการแพทย์ แล้วก็สิ่งที่อันนึงนะที่พงเข้าไปหานะว่าเจเนสคืออะไรนะก็พงไปเจอนะเจ้าของบริษัทนะก็คือคุณบันดี้คุณแลนดี้แล้วคุณสกอตนะครับขอเสียงตบมือให้กับเจ้าของบริษัทเจเนสนะครับ ท่านทั้ง3คนนะครับมีวิสัยทัศน์นะครับที่อยากจะสร้างธุรกิจนะครับให้กับหนุ่มสาวทั่วโลกนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยให้ย้อนวัยนะให้กลับไปเป็นเหมือนเด็กนะครับแล้วก็เจเนสนะครับตอนนี้เปิดตลาดนะครับให้เราเข้าไปทำตลาดนะครับตอนนี้มากกว่า160ประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีเครือข่ายนะอยู่ประมาณ70ประเทศนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆเหล่านี้นะครับซึ่งด็อกเตอร์บางคนนะครับก็เป็นผู้ที่ถูกเสนอนะครับชิงรางวัลโนเบลนะครับหลายๆปีนะครับแล้วก็สร้างสินค้าเหล่านี้ให้เรานะครับซึ่งพอพงนับเอาสินค้าพวกนี้นะครับมาทดลองนะมันก็ทำให้หน้าของพงนะก็เด็กลงนะครับของหลิงนะอะไรที่มันหย่อนๆเหี่ยวๆนะมันก็ตึงขึ้นนะครับตึงขึ้นทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เด็กๆนะอันนี้รูปประมาณเมื่อเกือบ10ปีที่แล้วนะลูกสาวคนโตแต่ก่อนเป็นภูมิแพ้นะครับนอนหลับไม่ได้ต้องนั่งหลับนะเพราะหายใจไม่ออกไปหาหมอมาทั่วประเทศแล้วนะครับแต่พอได้รีเซิร์ฟนะทานไปประมาณแค่เดือนกว่าๆนะครับคือภูมิแพ้ของน้องนะครับดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เวลาไป อนุบาลเนาะแต่ก่อนแบบเวลาหน้าฝนเนี่ยจะติดหวัด เพื่อนๆนะครับแต่ หลังจากนั้นก็ไม่ติดหวัดจากเพื่อนอีกเลยนะครับถึงติดก็ติดน้อยลงนะครับ สิ่งหนึ่งนะที่ผมเข้าไปเจอเนสนะครับเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงการตลาดแบบออนไลน์นะครับซึ่งไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเจเนสบอกว่าแต่ก่อนเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับเขามีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อว่า J-Mobile นะครับแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำการตลาดได้นะครับคงถามเพื่อนในนี้ครับมีเพื่อนๆคนไหนที่ช้อปปิ้งออนไลน์มาบ้างครับ อ่ะถามใหม่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยช้อปปิ้งออนไลน์ยกมือครับ อ่ะส่วนน้อยไม่เป็นไรครับผมว่า 90% น่ะของคนในปัจจุบันนะครับช้อปปิ้งออนไลน์หลิงนะ CF ตลอดนะครับเดี๋ยววันหนึ่งก็ Lazada อีกวันหนึ่ง Shopee นะมาส่งที่บ้านตลอดครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าแอป J-Mobile ของ Jeunesse นะครับทำอะไรได้บ้างเรามาดูนะครับเรานะครับจะมีเว็บไซต์นะเป็นของตัวเองครับเว็บไซต์ของพงนะครับชื่อว่าเนี่ยครับ นะสวีทไหมพงเลิฟหลิงนะขนาดชื่อเว็บไซต์นะก็ยังหวานขนาดนี้เลยนะครับนะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับเรามีแปลถึง30ประเทศนะครับสมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะครับเราส่งหน้าเว็บไซต์เนี่ยครับไปให้เพื่อนเราเนาะส่งไปให้เกาหลีนะครับ หน้าเว็บไซต์เราก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลยนะครับส่งไปที่ฝรั่งเศสนะครับเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนภาษาอัตโนมัติให้เป็นฝรั่งเศสเลยนะครับ เว็บไซต์เรานะครับยังรอรับ e-payment นะก็คือสามารถตัดบัตรเครดิตได้นะครับทุกยี่ห้อนะไม่ว่าเป็นVisa หรือ Mastercard นะครับเรายังมีนะ Media Content ก็คือสมมุติว่าเพื่อนๆถ้าทำตลาดออนไลน์ใช่ไหมครับบางคนไม่รู้นะว่าเอ๊ะวันนี้จะโพสต์อะไรดีจะเอาลงรูปอะไรดีจะเอาคอนเทนต์อะไรดีใช่ไหมครับในJ-Mobile นะครับเรามีเดี๋ยวนะผมเปิดอันนี้ให้ดู เนี่ยครับอันนี้เป็น J-Mobile นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปดูเนี่ยครับรูปนะครับ มีรูปให้เราดูนะครับเยอะแยะสมมุติว่าผมจะเอารูปนาร่าใช่ไหมครับผมสามารถที่จะส่งให้เพื่อนเป็น SMS ก็ได้นะอีเมลก็ได้อาร์ตก็คือจะส่งไปที่ Instagram ก็ได้หรือ Line แค่นี้ Line ก็ได้นะครับเนี่ยทำแค่นี้เองง่ายไหมครับเนี่ยครับกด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 ใช่ไหมครับพอเราส่งไปให้เพื่อนใช่ไหมครับเวลาเพื่อนเราเปิดใช่ไหมครับก็จะมีข้อมูลสินค้าเนาะนาร่าเป็นคอลลาเจนบลาบลาเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็ เวลาเพื่อนถ้าเพื่อนของเราเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีnotification นะส่งเข้ามือถือเราบอกว่าเพื่อนนะเปิดแล้วนะครับแล้วถ้าเพื่อนเราซื้อนะก็แค่กดซื้อนะครับใส่บัตรเครดิตนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยจะส่งของให้เรานะครับเพื่อนเราก็ได้ของใช่ไหมครับแล้วเราก็รับคอมมิชชั่นอยู่ที่บ้านง่ายไหมครับ ผมถึงบอกว่าช่วงโควิดนะคงแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ อยู่บ้านนะครับแต่สามารถที่จะมีรายได้ได้นะครับเนี่ยครับบริษัทก็มีระบบ dropship ก็คือเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะครับบริษัทส่งของให้นะครับ Real Time Report อย่างถ้าพงมียอดนะครับมาจากทางยุโรปประเทศอื่นนะพงสามารถที่จะมอนิเตอร์นะครับ ยอดทุกยอดในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์เนาะนะครับเว็บไซต์เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดูได้เลยนะครับส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับอันนี้เป็นราคาขายปลีกนะครับเราจะได้กำไรส่วนต่างประมาณ 20-40% นะเป็นเงินสดทันทีนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ มีลูกค้าที่พงไม่เคยคุยมาก่อนไม่เคยเจอด้วยนะครับ เขามาสั่งซื้อสินค้าที่ชื่อว่า Life MMN นะซึ่งอยู่ที่อเมริกานะคนสั่งอยู่แมริแลนด์ เขามาสั่งซื้อที่หน้าเว็บไซต์พงใช่ไหมครับบริษัทส่งของให้ตัดบัตรไปเลยใช่ไหมครับแล้วผมก็ดูอยู่ดีเอ๊ะทำไมหลิงอยู่ดีมันมีคอมมิชชั่นเข้ามาประมาณ 2,000 กว่าบาท เนี่ยแค่ขวดเดียวอะคุ้มไหมครับ ขอเสียงตบมือให้กับเจเนสด้วยครับ เนี่ยเรายังสามารถทำการตลาดผ่านไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือทำเพจ Facebook ก็ได้นะครับ แล้วนะถ้าคนทำการตลาดออนไลน์ไม่เป็นนะครับเรามีโค้ชสอนนะ24 ชั่วโมงนะครับอย่าง ถ้าใครมีโค้ชเป็นพี่ต่ายนะก็ลองโทรไปสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองดูเดี๋ยวดูพี่ต่ายจะรับหรือเปล่านะครับแล้วเราก็จะมี Zoom Meeting อย่างนี้นะครับก็คืออยู่บ้านนะเราก็สามารถทำธุรกิจได้นะครับ พงใช้นะเวลาประมาณ3 เดือนนะขึ้นตำแหน่งที่ชื่อว่า Sapphire Executive นะครับแล้วก็ พงเป็น Top Sponsor อันดับ1ของบริษัทนะครับแล้วก็เป็น Top Sponsor อันดับที่2ของโลกนะของเอเชียแปซิฟิกด้วยนะขอเสียงตบมือให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า ผมก็ใช้เวลาไม่นานนะในการขึ้นตำแหน่งนะปัจจุบันผมก็อยู่ที่ตำแหน่ง Ruby นะ Ruby ก็จะมีรายได้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะบางเดือน 200,000 บ้างบางเดือน 400,000 บ้างนะครับ อยากมีรายได้แบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้บ้างไหมครับ อยากนะใครบอกว่าอยากขอให้ได้เลยนะครับ ก็ผมก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับอันนี้ผมให้ดูนะเป็นยอดขายของผมเมื่อปี 2020 นะครับเนี่ยเดือน 6 ถึงเดือน 7 นะครับผมให้ดูนะครับเนี่ยยอดขายนะครับจากใต้สายงานพงลงไปนะประมาณ 44 ล้านนะครับ ตอนนั้นน่ะออกจากบ้านไม่ได้ถูกไหมโควิดใช่ไหมครับ เดือนนั้นน่ะเป็นเดือนที่พงมียอดที่สุดในปีนั้นแล้วครับแล้วก็ ถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ยพงจะมียอดอยู่ประมาณ300กว่าล้านนะครับพี่ๆคิดดูสิครับเนี่ยทำงานกัน2คนผัวเมีย ไม่มีหน้าร้านนะครับไม่ต้องสต็อกของนะครับไม่ต้องส่งของเองนะครับแล้วเราก็ทำงานกันที่บ้านเนี่ยครับ จนเดือนนั้นนะพงมีหุ้นส่วนของพงนะที่ขึ้นตำแหน่งนะทั่วโลกนะแล้วก็บางคนที่เป็นทีมงานของพงนะ แซงตำแหน่งพงไปนะเขาจะบอกว่าธุรกิจแบบนี้นะแซงกันไม่ได้พงบอกเลยครับไม่จริงครับตอนนี้นะพี่ธรเนาะเป็นนักธุรกิจที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับก็ตอนนี้มีรายได้หลักล้านต่อเดือนนะก็แซงพงไปแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆร่วมธุรกิจอย่างน้องอุ้ยนะอยู่เนเธอร์แลนด์นะครับน้องม้าอยู่ภูเก็ตนะครับน้องเอิงอยู่เบลเยียมนะครับคุณจอยนี่อยู่อังกฤษนะครับคุณแบงก์ก็เป็นว่าที่ด็อกเตอร์อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็คุณอูเนี่ยก็อยู่นอร์เวย์นะผมจะบอกว่าเราเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็น global จริงๆนะครับ แล้วก็นอกจากได้ ธุรกิจนะครับเราก็ได้ สุขภาพเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยจากอาแปะเนี่ยครับกลายเป็นณเดชน์นะครับ โหเนี่ย ชมตัวเองก็ได้ด้วยนะครับก็จะบอกว่า แบบนี้นะครับคือผมก็ทานสินค้านะทุกตัวนะครับยกเว้นตัวนี้นะครับหลิงเขาจะไม่ให้พงกินเท่าไหร่เพราะกินแล้วหลิงจะเหนื่อย <laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับหลิงบอกเบาๆหน่อยเบาๆนะครับ ก็นอกจากธุรกิจนะครับสุขภาพและสิ่งอันหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆก็คือท่องเที่ยวนะผมอย่างที่คุณแอนเดรียบอกนะผมไปเที่ยวกับเจเนสมาประมาณ30ประเทศแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น สถานที่ในฝันนะที่ผมบอกหลิงบอกหลิง ถ้าแต่งกับพงนะครับพงพาเที่ยวรอบโลกนะพงก็มาทำความฝันเป็นจริงได้ที่เจเนสนะครับอันนี้ก็เป็นที่ ซานโตรินีนะครับ อันนี้ก็เป็นดูไบนะครับร้อนๆที่สุดก็ไปมาแล้วนะกินข้าวกลางแดดนะ40กว่าองศานะครับนะครับอันนี้ตึกที่สูงที่สุดในโลกนะก็ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนะฟ้าจรดทรายนะครับที่ดูไบนะครับ หนาวสุดๆก็ไปมาแล้วนะอันนี้ที่阿拉สก้านะครับ สระว่ายน้ำที่สูงที่สุดในโลกก็ไปมาแล้วอันนี้ที่มารีนาเบย์แซนด์ที่สิงคโปร์นะครับ นะครับก็ไปสวีทบนบอลลูนนะมีใครอยากไปแบบนี้ไหมครับ นะครับตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับเรามีเก็บคะแนนท่องเที่ยวนะครับง่ายมากๆนะครับให้เพื่อนๆลองถามคนที่ชวนเพื่อนๆมาดูนะว่าทำยังไงนะก็สามารถที่จะไปเที่ยวตุรกีแบบนี้ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิดีโอให้ดูนิดนึงนะอันนี้บนบอลลูนนะครับสวยไหมครับ อ๋ออยากไปอีกนะครับก็ไปเร็วๆนะเนี่ยก็ไปดูม้าเมืองทรอยนะครับอันนี้ก็ โดบองมาเช่ โดบางมาเช่นะผมจะเรียกว่าบองมาเช่ผมจำไม่ค่อยได้ครับ คิดดูไม่รู้ชื่อยังไปได้เลยอ่ะ นะครับอันนี้ก็เป็น Blue Mosque นะครับสวยมากนะครับแล้วก็ไปเที่ยวแล้วยังได้เงินกลับมานะอันนั้นได้รางวัลนะหลิงได้ 50,000 พงได้ 10,000 นะครับดีไหมครับ นะครับใครไปขอให้ได้แบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็มอสโกนะครับอันนี้ไนแองการานะครับอันนี้ก็ทริปอเมริกานะครับแล้วก็ไปดูบริษัทที่ออร์แลนโดด้วยนะครับอันนี้สวิตเซอร์แลนด์นะครับพิซซ่าอิตาลีนะครับออสเตรียนะครับเยอรมัน แล้วก็ อันนี้ที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างล่างเป็นปาร์คบูดาเปสต์เที่ยวเยอะจำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วนี่เกาหลีนะครับแล้วก็อันข้างล่างนี่เป็นฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสไปมา3รอบนะครับก็ไปทุกรอบผมก็จะไปเปิดโอกาสอย่างเงี้ยครับให้เพื่อนๆเขาใช้สินค้านะผมมี top sponsor อยู่ที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ ญี่ปุ่นข้างล่างเป็นแคนาดานะอันนี้พาลูกๆไป summer นะที่แคนาดานะ ก็ ภาพนี้เป็นภาพที่พงเชื่อว่าแบบ มันสวยมากๆนะครับ เป็นภาพที่พงชอบที่สุดแล้วนะผมอยากจะบอกว่าคือพงได้ทุกอย่างจากเจเนสครับจริงๆนะครับ10 ปีนะที่พงอยู่ในธุรกิจนะพงได้ หลายๆอย่างนะ ครับเงินก็ได้อันนี้พงบอกว่าพงไม่ได้อวดรวยหรือว่าอะไรนะแต่มันได้อย่างนั้นจริงๆครับรถนะครับก็ซื้อเป็น BM นะพงว่า เราซื้อความปลอดภัยให้ครอบครัวนะครับก็มูลค่าเกือบ4 ล้านนะวันที่พงออกรถเนาะสิ่งหนึ่งที่พงทำคือพงไปรับคุณพ่อคุณแม่นะที่บ้านคือ คุณพ่อคุณแม่นะครับจะเป็นห่วงถึงเราอายุเยอะก็เหอะนะครับแต่บางทีเรากลับดึกเนาะคุณแม่ก็จะโทรมาจะกลับบ้านกี่โมงกินข้าวหรือยังงานโอเคไหมช่วงนี้ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เรานะเป็นห่วงเราทุกคนใช่ไหมครับ วันนั้นที่ผมไปรับคุณพ่อคุณแม่นะผมบอกว่าหม่าม้าไม่ต้องเป็นห่วงเราแล้วนะชีวิตเราโอเคแล้วตอนนี้เราดูโอเคได้แล้วแล้วก็ดูแลหลานของหม่าม้า3คนอ่ะโอเคทุกอย่างเลยนะครับ แล้ววันที่เราประสบความสำเร็จนะสิ่งที่พงทำนะก็คือพงพาลูกๆ3คนนะขึ้นไปขอบคุณเขานะเพราะว่า เวลาเขาอยู่บ้านนะก็จะมีงอแงบ้างแหละแต่ผมก็จะบอกว่า เด็กๆเนี่ยเวลาป๊าป๊าหม่ามีออกไปเนี่ยป๊าป๊าทำเพื่อหนูนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นของขวัญนะครับที่ขึ้นไปขอบคุณเขานะบนเวทีนะขอเสียงตบมือให้กับลูกๆทั้ง3คนนะครับ ก็ตอนนี้คนโตนะครับเรียนร้องเพลงนะครับอยู่ที่มหิดลนะครับม.5 นะครับ แล้วก็น้องเพลงนะอันนี้ภูมานะครับก็จะบอกว่าค่าเทอม3คนเนี่ยรวมค่าเรียนนู่นนี่นั่นก็เกือบหลักล้านนะครับต่อปีนะซึ่งก็เยอะมากนะแต่ผมบอกว่าทุกอย่างนะก็คือได้มาจาก Jeunesse หมดเลยนะครับ แต่ก่อนนะเมื่อ10ปีที่แล้วนะผมจะเห็นตัวเองเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ เราต้องแบกทุกอย่างเนาะแบกค่าใช้จ่ายที่บ้านนะครับแบกนู่นแบกนี่แล้วบางทีผมเคยคิดอย่างที่บอกนะว่าวันหนึ่งนะถ้าพงไม่อยู่นะครับ ชีวิตเราจะเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้นะพงเปลี่ยนตัวพงนะมาเป็น Jeunesse ครับที่มาช่วยความเสี่ยงให้เรานะอย่างที่ผมบอกว่าธุรกิจนะพงเติบโตตลอดนะครับในช่วงโควิดนะครับ เนี่ยครับก็อยากให้เพื่อนๆครับทดลองนะครับอยากจะเข้ามาแอบดูก็ได้นะครับธุรกิจทำง่ายมากๆออนไลน์นะซึ่งผลิตภัณฑ์ดีอยู่แล้วนะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจ Jeunesse นะครับก็ง่ายๆนะครับวันนี้เพื่อนๆนะครับอาจจะมีแพ็กเกจอะไรนะก็ลองเลือกมานะครับแล้วก็เข้ามาเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มีแอป J-Mobile นะก็ลงทะเบียนมาแล้วก็แชร์เรื่อง Jeunesse ไปแค่นั้นเองนะครับก็สุดท้ายผมฝากเพื่อนๆนะครับว่าวันนี้นะเพื่อนๆยังไม่ได้ทำความฝันอะไรของเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับวันนี้ผมพงษ์นิติพัฒน์ภูนิพัฒน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ